से सब विघ्न।
กลับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสัมผัสพิเศษนะคะ ซึ่งช่วงนี้พิเศษกว่าตอนต้นรายการอีกนะคะ เพราะว่าเราได้นั่งอยู่กับท่านอาจารย์ไม้ซึ่งเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์ พระพิฆเนศจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวมีอะไรมาพูดคุยกับท่านอีกมากมายเลย สักครู่หนึ่งได้พบกับอาจารย์ไม้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียนถามอาจารย์นิดนึงนะคะว่ามีความคิดริเริ่มยังไงถึงได้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ขึ้นมาคะ
อ๋อครับผมจริงๆแล้วนี่การทำพิพิธภัณฑ์นี้ไม่ได้อยู่ในแนวความคิดตั้งแต่แรกนะครับ
ค่ะ
เป็นเพียงงานสะสมที่เราสะสมเอาไว้นะครับแล้วก็มีเพื่อนฝูงเข้ามาเยี่ยมชมที่บ้านก็บอกกันต่อปากต่อปากนี้ก็เป็นหลาย
ค่ะ
step ด้วยกันคือเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนเราก็ชักไม่ค่อยรู้จักแล้ว
ค่ะ
เราก็เลยหาสถานที่หนึ่งเพื่อสำหรับคนได้มาศึกษาหาความรู้กัน
ค่ะ
ก็เลยเกิดเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ กับการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ใช้ระยะเวลานานแค่ไหนถึงจะเป็นที่ยอมรับของคนที่ ศรัทธาองค์มหาเทพคะ
ครับเรื่องการยอมรับนี่เราไม่เคยคิดถึงนะครับเพราะเราไม่ได้ทำพิพิธภัณฑ์เพื่อการพาณิชย์ผมคิดว่าคนที่จะทำพิพิธภัณฑ์เพื่อการพาณิชย์เนี่ยแค่คิดก็โง่แล้วถ้าลงมือทำนี่บ้าเลยเพราะว่าไม่มีพิพิธภัณฑ์ไหนในโลกหรอกครับที่มีกำไร
ค่ะ ค่ะ
พิพิธภัณฑ์จะมีกำไรก็คือมีคนเข้ามาเยี่ยมชมมาศึกษาหาความรู้ผมว่านั่นคือกำไรของพิพิธภัณฑ์มากกว่าดังนั้นถ้าจะถามว่า เมื่อไหร่กี่ปีนานขนาดไหนถึงจะมีคนยอมรับเราก็ไม่ได้สนใจในจุดนั้น นะครับเพราะว่าเราก็ทำเพื่องานสะสมของเราแล้วก็เผยแพร่นะครับเวลาก็เป็นเครื่องพิสูจน์ครับ
ขออนุญาตถามอาจารย์นิดนึงนะคะแบบเจาะลึกกันลงไปเลย
ครับ
บางท่านที่ไม่เคยสัมผัสกับปาฏิหาริย์ขององค์มหาเทพนะคะอาจจะไม่ได้ ไม่มีความเข้าใจทางด้านนี้
ครับ
ต้องถามอาจารย์ว่าตั้งแต่เริ่มทำพิพิธภัณฑ์จนถึงวันนี้เคยเจอปาฏิหาริย์จากองค์พระพิฆเนศบ้างไหมคะ
ครับผมคิดว่านะครับคนที่ รักแล้วก็เคารพเทพในทางศาสนาฮินดูเนี่ยนะครับย่อมได้รับประสบการณ์ตรงแต่ทุกอย่างผมคิดว่ามันเป็นปัจจตังเป็นเรื่องเฉพาะตนนะครับเกิดขึ้นกับผู้หนึ่งผู้ใดเมื่อไหร่ก็ตามมันก็จะกลายเป็นสักขีภูโตเป็นพยานแห่งตน
ค่ะ
คนอื่นว่าอย่างอื่นก็ไม่เชื่อแล้วนั้นเรื่องของปาฏิหาริย์ไม่ใช่เรื่องที่จะมาเล่ากันง่ายๆแล้วก็จะทำให้ทุกคนนี่ได้เชื่อหรือเคารพนะครับศรัทธาผมคิดว่าควรจะเกิดขึ้นจากทุกคนมากกว่านะครับโดยเริ่มต้นจากศรัทธาก่อนนะครับปาฏิหาริย์จึงจะเกิดนะครับ
แล้วเรื่องขององค์มหาเทพองค์อื่นๆนะคะซึ่งมีอยู่มากมายหลายองค์เลยทีเดียว
ครับ
อาจารย์พอจะให้คำจำกัดความกับผู้ที่ติดตามชมรายการบ้างได้ไหมคะว่าการนับถือแต่ละองค์นี่ต่างกันอย่างไร
ครับถ้าเป็นฮินดูการศึกษาอย่างลึกซึ้งแล้วจริงๆแล้วพระเจ้ามีเพียงเอกะเดียวมีเพียงหนึ่งเดียวแต่มีอนันตนามีนามมากมายมีอนันตรูปะนะครับมีรูปกายอยู่เยอะแยะทีเดียวนะครับเพื่อให้เข้ากับจริตของแต่ละคนดังนั้นไม่ว่าเราจะกราบไหว้พระเจ้าในรูปหรือนามไหนก็คือองค์เดียวกันหมดนะครับถ้าเราวันหนึ่งวันใดถ้าเราเคารพกราบไหว้บูชาท่านนะครับแล้วเรายังแยกว่านั่นคือพ่อนั่นคือแม่เรายังไม่เข้าถึงพระเจ้าโดยตรงแต่ถ้าวันหนึ่งวันใดเนี่ยเรารู้ว่าพระเจ้าทุกรูปทุกนามคือองค์เดียวกันเราสามารถเข้าถึงท่านได้ อย่างเช่นผมเนี่ยกราบไหว้เทพทุกองค์ไม่ว่าจะเป็นพระศิวะพระแม่อุมาแต่นั่นก็คือนามหนึ่งรูปหนึ่งของพระคเนศ
ค่ะ
นะครับคือทุกองค์นั้นก็คือพระคเนศหมดนะครับถ้าเรานับถือพระศิวะสูงสุดเราก็กราบไหว้องค์หนึ่งองค์ใดก็ได้ก็คือพระศิวะหมดในทุกรูปทุกแบบก็คือพระองค์ท่านทั้งหมด
ค่ะ
นะครับ
ปัจจุบันจะเห็นได้ว่า สถานการณ์บ้านเมืองไม่ค่อยสงบไม่ค่อยมีความสุขคนหันไปเชื่อเรื่องของ ถ้าจะพูดกันแบบชาวบ้านเรื่องของไสยศาสตร์เรื่องของความเชื่อกันมากยิ่งขึ้นอาจารย์มีความคิดเห็นในประเด็นนี้ยังไงคะ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าการที่เรา กราบไหว้บูชาโดยที่ทำตามคนอื่นเขามาหรือเห็นคนอื่นเขากราบไหว้บูชาแล้วเนี่ยประสบผลสำเร็จก็อยากจะทำบ้างนะครับสิ่งนี้ทำให้เขาเนี่ยนะครับไม่ได้รับประสบการณ์ตรงนะครับ
ค่ะ
การที่เราไม่ค่อยประสบผลสำเร็จในการกราบไหว้บูชาเนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่าเรามักชอบเปลี่ยนรูปและนามอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ จตุคามมาก็แห่ไปบูชาจตุคามพระแม่กวนอิมมาก็แห่บูชาพระแม่กวนอิมไม่ประสบผลสำเร็จก็เปลี่ยนยุคของพระคเนศก็มาไหว้พระคเนศบ้างดีกว่าเห็นเพื่อนประสบผลสำเร็จเราก็อยากจะบูชาบ้างกราบไหว้บ้าง เพราะ การที่เราเปลี่ยนรูปและนามอยู่เรื่อยๆจุดนี้แหละที่ทำให้เรานั้นไม่ประสบผลสำเร็จดังนั้นถ้าเราจะต้องการประสบผลสำเร็จในการกราบไหว้บูชาเทพทุกๆพระองค์ไม่ว่าองค์ไหนก็ตามเพราะทุกพระองค์ก็คือองค์เดียวกันนะครับขอให้เรานั้นมีความเชื่อมั่นและก็ศรัทธา นะครับผมว่าศรัทธาตัวเดียวเท่านั้นที่จะนำพาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไปสู่ความสำเร็จสูงสุดได้นะครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะให้อาจารย์ให้ข้อคิดหรืออวยพรให้กับแฟนที่ติดตามชมรายการสัมผัสพิเศษสักนิดหนึ่งนะคะ
ก็อยากจะ บอกกับทุกท่านนะครับว่าถ้าเราจะศรัทธาเทพองค์ใดแล้วก็ควรจะศึกษาก่อนนะครับอย่าทำตามเพื่อนนะครับอย่างที่บอกว่าเห็นเพื่อนไหว้ดีเราก็ทำตามไปด้วยนะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากศรัทธาจริงๆนะครับอย่างเช่นบางคนเนี่ยมาที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยมาเช่าเทวรูปไปบอกว่าจะเอาไปตั้งบูชาไว้เฉยๆได้ไหมนะครับก็ได้เหมือนกันแต่มันก็ไม่เกิดผลอะไรมันก็เป็นเพียงแค่เฟอร์นิเจอร์ประดับบ้านชิ้นหนึ่งเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้เกิดผลหรือให้มี power ทางด้านจิตใจเราต้องเคารพบูชาแล้วก็กราบไหว้นะครับดังนั้นผมคิดว่านะครับอย่าทำตามคนอื่น ทำจากศรัทธาแล้วศรัทธาต้องเกิดจากข้างในของเรา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นั่นแหละคุณจะประสบผลสำเร็จแล้วก็จะได้เห็นพระเจ้าจริงๆ
ค่ะ และนอกเหนือจากสิ่งที่ท่านอาจารย์ไม้แนะนำแฟนรายการสัมผัสพิเศษนะคะสิ่งที่พลาดไม่ได้เมื่อเดินทางมาถึงพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศจังหวัดเชียงใหม่และอาจารย์ไม้ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการและก็เจ้าของพิพิธภัณฑ์ดีๆความคิดดีๆรวมทั้งจิตใจที่สะอาดและบริสุทธิ์ของท่านอาจารย์ถึงอยู่จุดนี้ได้อย่างมั่นคงนะคะทางทีมงานก็คงจะไม่พลาดโอกาสสำคัญเนื่องจากจะต้องขอพรจากอาจารย์อย่างแน่นอนนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลของทีมงานสัมผัสพิเศษนะคะ
ก็ด้วย งานนั้นเป็นมหามงคลนะครับในวันคเนศจตุรถีแล้วก็บารมีแห่งองค์พระพิฆเนศรวมถึงเทพพรหมทุกๆพระองค์นะครับได้โปรดดลบันดา การให้ท่านผู้ชมรายการทุกท่านนะครับ ประสบผลสำเร็จปราศจากอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาในทุกๆประการนะครับ แล้วก็ขอให้รายการนี้นะครับเป็นที่ถูกตาต้องใจนะครับ แล้วก็อยู่คู่กับคนไทยไปตลอดนานแสนนานนะครับ จะได้ช่วยกันเผยแพร่นะครับ เกี่ยวกับธรรมะนะครับ โดยเฉพาะศาสตร์ของฮินดูนะครับ ในเรื่องของเทพพรหมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีมีชัยทุกท่านครับขอบคุณครับ
คุณอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เป็นความปลื้มใจและก็เป็นความปิติของทีมงานสัมผัสพิเศษทุกๆคนเลยนะคะเมื่อได้มาสัมผัสกับคณะของอาจารย์ไม้แล้วก็ยิ่งดีใจมากที่สุดเมื่อได้ทราบว่ารายการสัมผัสพิเศษผู้ชมที่อยู่ถึงประเทศอินเดียได้ติดตามชมรายการนี้ขอบารมีพระศรีมหาคเนศคุ้มครองทีมงานและก็ผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ